สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบอนสีของคุณย่านะคะ ดู คุณย่าเอาน้ำปลาร้ากะปิ ผงชูรส แล้วก็กาแฟให้กิน แตกหลอดแตกใบดีครับ ได้มาจากเพื่อนบ้านเนาะ เบิ่งติล่ะ สีงามงาม เบิ่งสี เบิ่งสีใบเบิ่ง แตกออกมาปุ๊บสีเขียวงามมากเลย สีสันสวยงามมาก ดูใบนี้ ใหญ่กว่าฝ่ามือคุณย่าแล้ว แตกมาทางนี้อีก เบิ่งติล่ะ นี่ กำลังสิแตกหน่อ แตกหลอดเข้ามาอีกใบหนึ่ง นี่กำลังสิแตกหลอด เห็นบ่ นี่กำลังสิแตกหลอดมา พอใจคัก เล่นบอนสีเฝ้าเบิดมื้อ พอให้น้ำปลาร้าแล้ว แล้วก็นั่งจอบ <laughs> มันแตกอันนี้มา นี่บ่แม่นแต่บอนสีเด้ เบิ่งกวักมรกตของคุณย่าเด้ แตกหน่อใหม่มาหลาย เบิ่งติล่ะ แตกออกมาคัก งวดนี้ละ คุณย่าสิขอโชคขอลาภนำเพิ่น มันกินได้นิดเดียว บ่ได้ขอดอก แต่พอเพิ่นมาเพิ่นให้เอง ซื้อได้ถืก วันนี้สิขอได้บาดเท่านี้ วันที่ 23 นี่ล่ะสิขอ สิทำพิธีขอ ได้ตัวใดสิเอามาให้เบิ่งเด้อ แต่ว่า นี่ แต่ว่ามีโตในใจแล้วล่ะว่า แต่ยังไม่บอก เดี๋ยวพอถึงวันนั้นแล้วจะบอก บ่เงินไหลมา ต้นนี้ติ นี่ คุณย่าเอามาปลูกไว้ เพิ่งเอามาปลูก มันแตกติล่ะ เบิ่งดู แตกแทงออกมามีแต่ใหม่ๆ เศรษฐีเรือนในเหมือนกัน ดูสิคะ ดูเศรษฐีเรือนในต้นนี้ แตกหน่อขึ้นมาใหม่งามคัก เข้ามาเบิ่งเศรษฐีเรือนนอกต้นนี้ เบิ่งพี้มาเบิ่งพี้ เบิ่งดู โชคสิมาอีหลีบ่ เบิ่งเศรษฐีเรือนนอกเป็นดอก พี่น้อง เป็นดอกนะคะ นั่น ขอเพิ่นมาได้นี่ เพิ่นแบ่งมา เพิ่นแบ่งมาให้ถูกหวยได้ไหม ดอกติดมาพร้อม <laughs> ถืกนิดเดียวดอกละว่า แต่ก็ดีใจเนาะ วันนี้อาจสิถืกเยอะๆ ก็ได้ เบิ่งติละนี่ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ เป็นดอกนะคะ เรารอลุ้นงวดนี้เลยนะ วันที่ 1 ตุลาเลยนะคะ